สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ติดตามช่องของอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่6ถ้วย ไพ่รักต่างวัย ไพ่รักต่างวัยแสดงถึงความเปิดกว้างและความไร้เดียงสาที่สดชื่น ความเต็มใจที่จะเรียนรู้และการมองโลกในแง่ดี ว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้น เมื่อเราก้าวหน้าไปด้วยกัน ด้วยความเข้าใจ ชื่อดั้งเดิม The Past เตือนเราถึงธรรมชาติดั้งเดิมของเรา ความสงบสุข มีคนมาเยี่ยม อาจได้รับการเซอร์ไพรส์จากคนอื่น มีการมาหาแบบไม่ทันตั้งตัว ได้รับของฝาก ความใจดี ความรักที่มีความอบอุ่น ความรู้สึกเก่าๆ การนึกถึงเรื่องราวดีๆในอดีต ครอบครัว บ้าน การได้รับของขวัญ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ